วันนี้แม่ต้อมมีสูตรการทำแหนมคลุกมาฝากนะเจ้า สูตรนี้แม่ต้อมตำน้ำพริกแกงเผ็ดคนเดียวนะเจ้า เริ่มจากการหุงข้าวก่อนนะเจ้า ใจ๊ข้าวหอมมะลิหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ใส่น้ำหนึ่งถ้วยตวงกับแหมหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะเจ้า เราต้องการเม็ดข้าวที่มันแข็งสักหน่อยเนาะ เราบ่ต้องการให้ข้าวมันเละนะเจ้า อ่ะ แล้วก็แม่ต้อมจะคั่วถั่วนะเจ้า เอาถั่วมาล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็ก้อยเอาไปคั่วนะเจ้า เติมน้ำหน่อยนึงนะเจ้า แล้วก็คั่วตอนแรกเนี่ยให้ใช้ไฟแฮงเลย คั่วไฟแฮงจนกว่าน้ำจะแห้งนะเจ้า พอน้ำแห้งแล้วก็ให้ลดไฟเหลือไฟอ่อน แล้วก็คั่วจนสุกเลยเจ้า ถั่วก็จะสุกแล้วก็กรอบอย่างนี้นะเจ้า เราจะพักไว้ให้เย็น แล้วก็ก้อยเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะเจ้า พอข้าวสุกแล้วเนี่ย เราจะตักออกมาพักไว้ให้เย็นก่อน กำเดียวเราจะตำพริกแกงเผ็ดนะเจ้า ใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ห้าเม็ด เม็ดน้อยหกเม็ดนะเจ้า แจ้น้ำให้นิ่มก่อน บีบน้ำออกให้หมดเลยนะเจ้า หลังจากที่มันนิ่มแล้ว เม็ดผักชีนะเจ้า แล้วก็พริกไทยเม็ด แล้วก็เม็ดยี่หร่านะเจ้า เอาลงไปตำให้ละเอียดก่อนเลยเจ้า ข่าแก่สามแว่น จะไคร้ต้นหนึ่งนะเจ้า รากผักชี แล้วก็อันนี้เป็นผิวบะขูดนะเจ้า ตำให้ละเอียดเลยนะเจ้า ใช้กระเทียมไทยซาวกลีบ แล้วก็เกลือป่นเกิ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า เกลือป่นจะช่วยทำให้บักกระเด็นเจ้า พอละเอียดแล้วก็ก้อยใส่พริกแห้งลงไป ตำให้พริกแห้งละเอียดเลยเจ้า พอพริกแห้งละเอียดดีแล้ว ก็ก้อยใส่หอมแดงนะเจ้า ซอยหื้อเป็นชิ้นน้อยๆก่อน จะช่วยทำหื้อตำง่ายขึ้นนะเจ้า อันนี้เป็นกะปิเค็ม ใส่เกิ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า ซอยหอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดละไว้เลยนะเจ้า ไข่ไก่ ใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์ศูนย์ก็ได้นะเจ้า หนึ่งฟอง น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ไข่แตกเลยนะเจ้า แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะนะเจ้า คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยเจ้า ข้าวที่แม่ต้อมหุงไว้แม่ต้อมใส่ไปหมดเลย แล้วก็มะพร้าวขูดใช้หนึ่งถ้วยตวงเจ้า ใส่ใบมะกรูดซอย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยเจ้า พอคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว ก็ชิมดูรสชาติ แล้วก็ปรุงให้ถูกปากนะเจ้า พอปรุงรสชาติให้ถูกปากแล้ว ก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ เวลาปั้นก็บีบให้แน่นๆนะเจ้า แม่ต้อมใช้ตี้ตักไอติม เพราะว่าข้าวที่เราปั้นมันจะได้เต้ากันกู้ก้อนนะเจ้า เสร็จแล้วก็เตรียมแป้งนะเจ้า ใจ๊แป้งทอดกรอบ ห้า ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำสะอาด สิบ ช้อนโต๊ะนะเจ้า ใส่เกลือป่นไปป๋ายจ๊อนนะเจ้า เอาก้อนข้าวที่เราปั้นจุ่มในน้ำแป้ง แล้วก็ทอดในน้ำมันเลยนะเจ้า ใช้ไฟกลางในการทอด สังเกตดูแป้งจะเหลวๆนะเจ้า จุ่มในน้ำแป้งแล้วก็เอาลงทอดได้เลย ทอดจนเหลืองกรอบอย่างอี้เลยนะเจ้า แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ให้เย็นนะเจ้า ต่อไปเราจะทอดถั่ว ถั่วที่เราคั่วตะกี้นะเจ้า ใช้เวลาในการทอดแป๊บเดียวเพราะว่าถั่วสุกแล้ว พริกทอด ใช้พริกแห้งเม็ดน้อยนะเจ้า ต่อไปก็เตรียมต้มหนังหมูนะเจ้า ต้มหื้อสุกก่อนเลย ใจ๊เฉพาะส่วนของหนังมันนะเจ้า เสร็จแล้วพักหื้อเย็นแล้วก็เอามาซอยหื้อเป๋นเส้นบางๆ อย่างอี้เจ้า ต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีซอยนะเจ้า เตรียมไว้เลย ใผจะใส่ผักชีฝรั่งตวยก็ได้นะเจ้า พอเฮาเตรียมส่วนผสมกู้อย่างหมดแล้วนะเจ้า ครบหมดแล้ว เฮาก็จะมายำนะเจ้า ใจ๊แหนมสองห่อนะเจ้า บ้านแม่ต้อมเปิ้นฮ้องว่าจิ๊นส้ม แล้วก็ข้าวทอดเนี่ยใส่สามก้อน ยียีหื้อแตกอย่างอี้นะเจ้า ใส่หนังหมู แล้วก็ปรุงรส ใส่น้ำป๋าหนึ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา พริกป่นต๋ามชอบนะเจ้า หรือใผจะปรุงรสแล้วก็ลองชิมดูนะเจ้า พริกแห้งตี้เฮาทอดเอามายีใส่นะเจ้า ใส่ได้ต๋ามชอบเลยนะเจ้า หอมแดงซอย ขิงซอย ถั่วทอด แล้วก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟกับใบชะพลูนะเจ้า บ้านแม่ต้อมฮ้องว่าผักแคนะเจ้า ผักแค ถ้าเฮาทำขายนะเจ้า แหนมสองห่อเนี่ย กับข้าวทอดสามก้อน ต้นทุนวัตถุดิบจะตกจานละซาวบาท ต้นทุนรวมค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตกยี่สิบห้าบาทนะเจ้า เวลาขายเฮาก็ขายจานละสี่สิบบาท เฮาจะได้กำไรสิบห้าบาทนะเจ้า แต่กรณีตี้เฮาจะขายจานละสามสิบบาท เฮาต้องใส่แหนมหนึ่งห่อ แล้วก็ใส่ข้าวทอดสองก้อนนะเจ้า ต้นทุนจะตกจานละสิบสี่บาท ถ้ารวมค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกจานละสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ เวลาขายสามสิบบาท เฮาจะได้กำไรสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะเจ้า บางสูตรเปิ้นก็จะใส่หมูสับนะเจ้า หมูสับหรือว่าหมูบดเนาะ บางสูตรเปิ้นก็บ่ใส่มะพร้าวขูดเหมือนแม่ต้อมนะเจ้า แต่อันนี้เป็นสูตรโบราณนะเจ้า ที่คนตังอีสานเปิ้นทำกันเนาะ เสร็จแล้วนะเจ้า การปรุงรส แนะนำว่าปรุงไปชิมไปนะเจ้า ให้ถูกปากเนาะ ลองเอาไปทำกินทำขายกันดูนะเจ้า ใครอยากจะให้แม่ต้อมทำคลิปเมนูอะหยัง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ แนะนำเข้ามาได้นะเจ้า การทำความดีนั้น โดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจ และความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว พระบรมราโชวาท ในหลวงรัชกาลที่เก้า